เจ็ดลักษณะคนดวงเศรษฐี เขามีโหงวเฮ้งแบบนี้กัน เคยสังเกตบ้างไหม ทำไมบางคนเหมือนเกิดมาโชคดี มีเรื่องให้แฮปปี้อยู่เรื่อยๆ นั่นอาจเป็นเพราะเขาเหล่านั้น มีโหงวเฮ้งที่ดี ที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิด เสริมดวงให้เฮงอยู่เสมอ แล้วโหงวเฮ้งแบบไหน ถึงจะเรียกว่าดี วันนี้ผมมีเจ็ดลักษณะโหงวเฮ้งดี มาให้เช็คใบหน้าไปพร้อมกันเลยครับ หนึ่ง หน้าผาก เริ่มกันที่โหงวเฮ้งบนใบหน้า ที่สาวๆไม่ควรมองข้าม อย่างหน้าผาก เปรียบเสมือนเนินท้องฟ้า หน้าผากที่ดี ควรมีความนูนโค้งกำลังสวย ไม่ดูปูดโปน ไม่แบน และไม่เป็นร่องบุ๋ม สาวๆที่มีหน้าผากกว้างพอดี เต็มอิ่ม ไม่มีร่องบุ๋ม ถือเป็นสาวที่มีโหงวเฮ้งที่ดีมาก จะเป็นคนที่มีสติปัญญาดี ประสบความสำเร็จในชีวิต มีความก้าวหน้าในหน้าที่การงาน แถมยังมีโอกาสได้สามีเป็นเศรษฐี คอยดูแลเอาอกเอาใจ ให้อยู่อย่างสุขสบาย เรียกได้ว่า ได้ราศีคุณนายจับเลยล่ะครับ สอง คิ้ว คิ้วก็เปรียบเสมือนมงกุฎบนใบหน้า ของสาวๆทุกคน อยากรู้ว่าชีวิตจะสุขสบายไหม ก็ต้องมาเช็คคิ้วกันหน่อย คิ้วที่ดี ขนคิ้วต้องสวยพริ้ว ไม่หนาหรือบางเกินไป และมีทรงโค้งสวยได้รูป เหมือนวงพระจันทร์ คิ้วไม่ตก สาม ดวงตาส่องประกายรับทรัพย์ หากมีดวงตาที่ชวนมอง จะเจรจาอะไรก็ลื่นไหล ดวงตาที่ดีต้องดูสดใส ไม่หม่นหมอง หางตาไม่ควรตก นอกจากนี้ สาวๆที่มีดวงตากลมโต เปล่งประกายสดใส ยังเป็นสาวที่มีโชคด้านการเงินอีกด้วย สี่ จมูก จมูกที่เสริมโหงวเฮ้งให้ดี คือจมูกที่มีลักษณะสันตรง และได้สัดส่วนกับใบหน้า เพราะเชื่อว่าเป็นคนเก็บเงินเก่ง ใช้จ่ายอย่างระมัดระวัง รอบคอบ โหงวเฮ้งจมูกที่ดี ต้องมองแล้วรู้สึกกลมกลืน ไม่สะดุด จมูกอีกทรง ที่ถือว่ารับทรัพย์ คือทรงหยดน้ำ แบบที่มีเนื้อตรงปลาย นอกจากสวยแล้ว ยังเรียกทรัพย์อีกด้วย ห้า ริมฝีปาก ริมฝีปากที่อวบอิ่มเป็นกระจับ มุมปากชัด ได้รูป ไม่ใช่แค่เพิ่มความเซ็กซี่ให้กับใบหน้าของสาวๆเท่านั้น แต่ยังเป็นอีกหนึ่งโหงวเฮ้งที่สาวๆควรมี เพราะตามตำราเชื่อว่า ริมฝีปากที่อวบอิ่ม จะเป็นคนที่พูดเก่ง เจรจาน่าฟัง นอกจากนี้ สาวๆที่มีริมฝีปากสีแดง ไม่หมองคล้ำ ยังหมายถึงเป็นคนรักษาคำพูด มีสัจจะ พูดจามีเสน่ห์ ชวนฟังอีกด้วย หก คางสวยมั่งมี ลักษณะคางที่เหมาะสม เสริมโหงวเฮ้ง ไม่ควรแหลมมากเกินไป เพราะถ้าแหลมมาก อาจจะทำให้ขวางสิ่งดีๆ ที่จะเข้ามาในชีวิต ปลายคางควรจะออกแนวมนๆ องศาคางยื่นออกมาเล็กน้อย ให้รับกับปลายจมูกนิดหน่อย เพื่อให้เข้ากับรูปหน้า ผู้ที่มีคางสองชั้น อาจจะดูเป็นคนเกลียดค้าน นิยมวัตถุมากกว่าความรับผิดชอบของคน จึงดูเป็นคนที่มีความกระตือรือร้นน้อย เจ็ด กรอบหน้าได้รูปพารวย รูปหน้า กรอบหน้าที่สวยงามตามหลักโหงวเฮ้ง คือรูปไข่คว่ำที่ด้านบนกว้าง และด้านล่างแหลมกว่า จะรับทรัพย์เฮงๆ โดยเฉพาะคนที่ทำงานสายบันเทิง และศิลปะ แต่คางแหลมที่ว่าต้องไม่แหลมเกินธรรมชาติ รูปคางต้องมีความยาวพอดี คางที่ยาวหรือแหลมมากเกินไป จะเป็นโหงวเฮ้งของคนที่ต้องเหนื่อยหนัก ว่าแล้วก็ลองเช็คกันดูนะครับ ว่าคุณมีรูปกรอบหน้าแบบไหน เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ